สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ trumpet call นะครับตัวนี้เป็นฮาร์โมนิก้ารูปทรัมเป็ตนะครับที่พี่อันลงขายไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับนี่พี่อันให้ดูนะครับสภาพนะครับอยู่ในกล่องไม้อย่างดีนะครับและที่เป็นสำคัญนะครับของ Hohner นะครับซึ่งเป็นแบรนด์เยอรมันนะครับถ้าเกิดใครเล่นฮาร์โมนิก้าจะรู้นะครับนี่แกะออกมาจ้าเห็นไหมครับนี่ก็เป็นกล่องนะครับเห็นไหมครับกล่องอย่างดีนะจ๊ะกล่องอย่างดีปุ๊บอ่าข้างในนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่จ้านี่เห็นไหมครับ มีแบรนด์ของ Hohner อยู่ด้วยไหมเขียนอย่างชัดเจนนะ ตัวนี้นะครับ trumpet call นะจ๊ะนี่ให้ดูสภาพนะครับ นี่เห็นไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคนะครับ ตัวนี้เนี่ยแบบโอ้โหเป็นรุ่นที่แบบว่า ถ้าว่าจะหาในไทยไม่มีนะครับ นี่พี่อันซื้อมาตั้งนานละ ตัวนี้ก็ปล่อยที่ สามพันห้าร้อย นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูกล่องข้างในนะครับปึ๊บนี่จ้านี่นี่ นี่เห็นไหมสภาพกล่องอย่างดีนะ นี่ อันนี้ก็จะมีอาจจะมีรอยอะไรบ้างนะครับ ตามกาลเวลานะครับ นี่ตัวนี้ก็สามารถเป่าได้นะครับ ไม่ได้เป่านานแล้วแหละเนี่ย Hohner make by Hohner นะครับ เดี๋ยวลองเป่าดิ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เอ้ยเนี่ยความจริงเมื่อก่อนเป่าได้หลายเพลงนะ ตอนนี้จำได้แต่เพลงโน้ตโน้ตหนูมาลีนะครับ นี่นี่นี่ก็นี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นสองชั้นนะครับ ก็จะได้แบบเสียงสอง octave นะครับ แต่ว่าเรา เห็นไหมครับก็จะมีเสียงโดสูงกับโดต่ำนะครับ อยู่ข้างล่างนะในตัวเดียวกันนะครับ ก็ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เป่ามานานนะครับ ลืมไปหลายโน้ตเลยนี่นะครับ นี่ข้างบนก็จะเป็นเสียงมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้มิติเสียงที่แบบอะไรนะครับ ดังกว่าพวกฮาร์โมนิก้าทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็เลยเอามาขายนะครับ อ่ะก็ขายนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ รวมส่งทั่วประเทศนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ตามไลน์ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ก็โอเคครับเสียงดี โอเคครับนี่ก็ถือว่าเสียงดียังใช้ได้ครับเพียงแต่ว่าพี่อันลืมไปแล้วครับลืมโน้ตหลายโน้ตแล้วหลายเพลงด้วยไม่ได้เล่นนานลืมนะครับก็ถ้าเกิดใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะเพราะตอนนี้แทบหาในไทยไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นของแบบแรนะครับก็ขาย สามพันห้าร้อย นะครับพร้อมส่งทั่วประเทศแต่ว่าพี่อันอยู่อุดรนะครับใครที่อยู่อุดรเนี่ยก็นัดเจอกันได้นะครับก็จะลดให้พิเศษด้วยสำหรับคนที่อยู่อุดรนะครับโอเคครับเดี๋ยวก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เพื่อนด้วยนะครับแชร์เยอะๆนะจ๊ะจะได้ขายออกไวๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวก็จบการรีวิวคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ